สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ และก็สวัสดีนะครับแฟนคลับทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็มาชมนะครับไลฟ์โค้ชนะครับในชีวิตของผมนะครับ ที่มีอิทธิพลและสร้างแรงบันดาลใจให้ผมนะครับเป็นอย่างมากนะครับ เป็นอย่างมากมายมหาศาลเลยนะครับ ซึ่งการดำเนินในชีวิตประจำวันผมเนี่ยบางครั้งเมื่อเราเจอปัญหาและอุปสรรคนะครับทั้งหลายนะครับ เราก็จะมองหาวิธีแก้ไขปัญหานะครับต่างๆมากมาย แต่สิ่งหนึ่งที่ทำให้ผมมีกำลังใจนะครับ แล้วก็ต่อสู้นะครับบนเส้นทางการทำงานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นงานที่ผมทำอยู่ประจำนะครับ ในโลกของธุรกิจในการดำเนินชีวิตนะครับ หนังเนี่ยมีอิทธิพลต่อชีวิตผมเป็นอย่างมากนะครับ ยิ่งกระแสของไลฟ์โค้ชนะครับ ทุกวันนี้ที่เป็นข่าวคราวอยู่นะครับ ก็ยิ่งทำให้ผมนะครับ มีความรู้สึกว่านะครับ หนังที่สร้างมาเนี่ยสามารถนะครับปลุกนะครับกำลังใจให้เราต่อสู้ในชีวิตหรือผ่านอุปสรรคในวันที่เลวร้ายนะครับ ให้ผ่านพ้นไปนะครับ ทุกอุปสรรคแล้วจะมีปัญหาและทางแก้เสมอนะครับ ขอให้เรายืนหยัดมั่นคงนะครับ แล้วก็เข้มแข็งนะครับ ไม่ว่าอุปสรรคนั้นจะใหญ่ขนาดไหนนะครับ ถ้าเรามีความศรัทธามากพอนะครับ มากพอ เราก็จะสามารถฝ่าฟันอุปสรรคไปได้นะครับสำหรับคลิปนี้เราก็เข้ามาชมอาจจะพูดมากไปหน่อยนะครับ ก็ไม่ได้คุยกับแฟนคลับนานนะครับหนังที่มีอิทธิพลนะครับมากที่สุดของผมเรื่องหนึ่งนะครับ ที่ผมมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้ชมกันเผื่อท่านใดสนใจนะครับ ก็ชมกันเลยนะครับ ทุกเรื่องนะครับที่ดาราคนนี้แสดงนะครับ จะเป็นหนังที่ผมประทับใจอย่างมากนะครับ แล้วก็สามารถนำไปดำเนิน ไปปรับนะครับในการดำเนินชีวิตประจำวันนะครับ ซึ่งมีความหมายกับผมมากนะครับสำหรับแพ็กเกจนะครับทางร้านห่อมาให้ดีมากนะครับ ราคารวมค่าขนส่งก็ตกอยู่ที่ 300 บาทต้นๆนะครับ แต่ว่าคุณค่าทางจิตใจนะครับ คุณค่าทางจิตใจนี่เยอะมากนะครับ เป็นแรงบันดาลใจที่ทำให้ผมต่อสู้กับอุปสรรคนะครับ จริงอยู่นะครับ ในโลกของความเป็นจริงเนี่ย กับโลกของความนะครับ ฝันเราเนี่ย มันจะต่างกันอย่างมากมายนะครับ โดยเฉพาะในโลกของการทำงานและโลกของ การทำธุรกิจนะครับ เราจะต้องเจอหลายอย่างหลายตัวแปรหลายปัจจัยนะครับ บางปัญหาเราก็ ไม่คิดว่ามันจะเกิดขึ้นกับเรานะครับ แต่วันหนึ่งที่เราท้อแท้หรือสิ้นหวังนะครับ เราก็จะ กลับมามองนะครับ มาชม เปิดภาพยนตร์ที่ให้ความรู้สึกว่า เรา ชีวิตเรายังเข้มแข็งนะครับ แล้วก็ ยังต้อง ต่อสู้กับปัญหา นะครับ ไม่ว่าจะหนักหนาสาหัสสักแค่ไหนนะครับ ยิ่งในปัจจุบันโลกของธุรกิจที่ผันผวนจากการเกิดโรคระบาด นะครับ ไปทั่วโลกทำให้บริษัทใหญ่ๆนะครับ แม้แต่บริษัทการบินบริษัทน้ำมันบริษัท นะครับที่ให้บริการด้านโรงแรมนะครับ บริษัทขนส่ง ก็อาจจะเติบโตนะครับ แต่ก็มีหลายๆบริษัทที่เจอภาวะวิกฤตนะครับ ซึ่ง สิ่งที่เราจะต้องยืนหยัดและอยู่กับโลกของ ความเป็นจริงก็คือนะครับ ต้องต่อสู้นะครับฝ่าฟันปัญหาอุปสรรคนะครับ แก้ไขแล้วก็มีแรงศรัทธานะครับ เพื่อ ให้สิ่งที่เรา คาดหวังหรือเราอยากประสบความสำเร็จนั้น เกิดขึ้นกับชีวิตเราจริงๆนะครับ นี่ก็เป็นเรื่องของนะครับ ลูกผู้ชายนะครับ แปลเป็นภาษาไทย นะครับ ลูกผู้ชายนะครับ หัวใจไม่หยุดฝันนะครับ เป็นดีล ธุรกิจเมื่อนักธุรกิจหนุ่มนะครับ ต้องไปเจอปัญหาอุปสรรคมากมายนะครับ ที่จะต้องไปซาอุดิอาระเบีย แล้วก็เจอปัญหาหนักหน่วงมากมายนะครับทำให้เกิด ความท้อแท้นะครับหลายๆเรื่องนะครับ ซึ่งเป็นหนังที่น่าสนใจมากนะครับ ผมก็เก็บสะสมไว้เป็นคอลเลกชัน หนังแต่ละเรื่องนะครับของทอมแฮงค์ที่ได้แสดงนะครับ ที่ได้แสดงไปนั้น จะสร้างปรากฏการณ์นะครับ ที่เป็น ผลเป็นแรงผลักดันที่ดีนะครับ ให้ชีวิตได้เจริญเติบโต แม้แต่ เศรษฐีระดับโลกนะครับ และก็หลายๆคนอย่างแจ็คหม่านะครับ ก็ได้ชมนะครับ แล้วก็ประทับใจหนัง อย่างเรื่องที่ทอมแฮงค์แสดงก็เป็น Forrest Gump นะครับ ก็เป็นหนึ่งในคอลเลกชันที่ผมดูในยุคแรกๆ แล้วก็ประทับใจและทุกวันนี้ผมยังเก็บไว้นะครับ สร้างแรงบันดาลใจให้อย่างดี เวลาผมท้อแท้สิ้นหวังนะครับ ประสบปัญหา ในหลายๆเรื่องนะครับ Forrest Gump นี่ผมจะเข้าไปดู ทุกครั้งและผมก็จะมีความสุข และก็มีกำลังใจในการทำงานนะครับ อย่างมากนะครับ ซึ่ง หลายๆท่านนะครับ แม้แต่ท่านที่เป็นนักธุรกิจชั้นนำของบ้านเรา หรือในระดับโลกนะครับ ก็จะพูดอยู่เสมอว่า สิ่งที่เราเผชิญอยู่ เราจะฝ่าฟันมันได้คือ ความมุ่งมั่นนะครับ ความมุ่งมั่น และขาดไม่ได้คือความศรัทธานะครับ เราศรัทธาเรามีความสุขที่เรารักในสิ่งที่เราจะทำนะครับ หนังในที่ทอม แฮงค์แสดงในทุกๆเรื่องนะครับ จะ สร้างปรากฏการณ์ที่ดีเสมอนะครับ แล้วก็ บวกถึงสิ่งที่เราสามารถสัมผัสได้คือแม้แต่ปาฏิหาริย์ที่เกิดขึ้นหากเราศรัทธาและเราเชื่อมั่น มากพอนะครับ และเรามุ่งมั่นที่จะประสบความสำเร็จนะครับ นี่ก็คือ ไลฟ์โค้ชที่ดีที่สุดนะครับในชีวิตผมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง Saving Private Ryan หรือแม้แต่ Forrest Gump แล้วก็ โอ้หลายเรื่องนะครับที่พูดไม่หมดนะครับ เป็นหนังที่ มีคุณค่าทางจิตใจมากนะครับสำหรับท่านใดที่เป็นผู้ประกอบการท่านที่ชมหรือทำงานอยู่หรือกำลังท้อแท้กำลังสิ้นหวังนะครับ เราก็จะ มีแรงบันดาลใจและต่อสู้กับ โลกที่ เต็มไปด้วยความ คาดหวังที่ นะครับอาจจะผันผวนไปตามเหตุการณ์ไปตาม ตัวแปรต่างๆที่เราไม่สามารถควบคุมได้นะครับแต่สิ่งหนึ่งที่เราสามารถ ควบคุมและยืนหยัดได้คือใจของเรานะครับความศรัทธาของเรานะครับ ที่เราจะตั้งมั่นอยู่ว่า สิ่งที่เราทำนั้น เราต้องการความสำเร็จ นะครับ ก็เรื่องนี้ ก็ไม่มีอะไรนะครับพอดีไม่ได้คุยกับแฟนคลับนานเนื่องจากว่า ผมทำงานหลายอย่างนะครับทำงานหลายอย่าง นะครับก็มารีวิวให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับสำหรับท่านใดที่สนใจก็ หาซื้อนะครับเป็นสะสมคอลเลกชันหรือหาดูได้นะครับตามอินเทอร์เน็ตนะครับสำหรับ The Hologram นะครับ For the King นะครับลูกผู้ชายหัวใจไม่หยุดฝันนะครับแล้วก็ผมก็จะมีหนังดีๆมานำเสนออีกนะครับหลายๆเรื่องสำหรับคลิปนี้ ก็ยาวนานแล้วนะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับก็เผื่อไว้เป็นตัวเลือก เผื่อท่านเจอวันที่ มีอุปสรรคนะครับถาโถมเข้ามาอย่างน้อยเลยนะครับ กำลังใจและก็ ความมุ่ง มา่ปรารถนานะครับและพลังศรัทธา นะครับจะให้ท่านฝ่าฟันอุปสรรคไปนะครับแม้แต่ตัวผมเองก็เหมือนกันนะครับก็ต่อสู้ นะครับฝ่าฟันกันมายาวนานนะครับถึงผมจะประสบความสำเร็จแล้วระดับหนึ่งนะครับแต่ ผมก็ยังต้องการความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่กว่านี้นะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับสำหรับแฟนคลับทุกท่านนะครับที่ คิดถึงนะครับแล้วก็ เรื่องสตั๊ดก็ต้องยังไม่ได้รีวิวต่อนะครับเพราะว่ามันเยอะผมใส่ไม่ทันนะครับก็คงจะ รอไว้อีกสักพักสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับขอบคุณครับสำหรับทุกท่านที่ติดตาม